สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้าน กับผมบากบั่นบุญเลิศ และคุณวีรศักดิ์พงษ์อักษรครับ
ครับ
สถานการณ์ในการควบรวมกิจการกันระหว่างค่ายมือถือ True และ DTAC กำลังเข้าไปสู่โหมดกระบวนการตัดสินใจ ถ้าใครอนุมัติ จะเจอภาวะวิกฤตว่างานเข้า
โอ้ต้องบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่มีการคิดเรื่องจะควบรวมเนี่ยสองค่ายเนี่ยนะฮะก็ถูกสังคมตั้งคำถาม
ครับ
แล้วก็ยกถึงขั้นว่าถ้าเป็นต่างประเทศแบบนี้เขายอมไหม รวมไปถึงว่าเข้าข่ายถ้ารวมแล้วเนี่ยเข้าข่ายการผูกขาดไหมเพราะนี้ถือว่า
ครับ
สองรายนี้เป็น Market Share อันดับ 2 อันดับ 3 AIS อันดับ
อันดับ 3 ครับ
1 นะครับ True อันดับ2 DTAC อันดับ 3 เมื่อ 2 กับ 3 รวมกันเนี่ยจะครอง Market Share ครองตลาดเนี่ยถึง 53% เนี่ย
เป็นอันดับหนึ่งทันที